สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่สะพานข้ามทางรถไฟ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมลงล่อง อาขี่รถลงมาไต่สะพานนะครับก็เบิ่งว่าหมองกลับรถมันเป็นจังไดนะครับตรงนี้ทั้งสะพานนี้ทั้งคนนี้ครับ กลับรถหมองนี่นะครับพี่น้องครับกลับไปทั้งคุณ แล้วข้างหน้านี่ทะลุทางรถไฟบ่ได้นะครับ คือกันเลยครับนี่ไปบ่ได้ครับเห็นบ่ครับ ทางปิดนะครับมันก็มีทางให้เลี้ยวขวานะครับที่นี่เลี้ยวขวาไปทางอุทุมพรพุ่นนะครับนี่ครับทางปิดเห็นบ่ครับมัน ปิดเลยนะครับบ่ให้รถผ่านทางรถไฟนะครับข้างล่าง แต่ว่ามีทางเลี้ยวมาทางนี้สิไปอุทุมพรพิสัยนะครับ พี่น้องครับให้มาทางนี้นะครับนี่ ไปสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยต้องมาทางนี้นะครับ ผมว่าดีนะครับ แบบนี้คือมันปลอดภัยนะครับ คือ สะพานก็มีให้ขามแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ทางข้างล่างเนี่ยก็ให้วิ่งแบบ วิ่งมาแล้วก็บ่ต้องผ่านทางรถไฟนะครับ ปิดเลยนะครับ ถูกต้องเลยนะครับ ผมว่าแบบนี้ นั่นแหละครับพาทุกท่านชมบรรยากาศของ ทางรถไฟข้างล่างนะครับอ่าข้างล่างสะพานข้ามทางรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับ อ้าวลาทุกท่านไปก่อนครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ